Riding high when I was king, I played it hard and fast. I walked away, you want me then. Easy come and easy go, and it would. Come on, people, let me go. Yeah, ain't my people, let me know. Ain't my people, let me know. But I
สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่ร้าน P Motorbike เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจัดสรรสรรหามาให้แล้วนะครับ กับรถ สี่ สูบคุณภาพนะครับ นั่นก็คือ Honda CB หกห้าศูนย์ F นะครับ ราคามิตรภาพจับต้องได้นะครับ เอื้อมถึงกันสบายๆ ชิลๆนะครับ ผ่อนสบายๆนะครับ แล้วรถคันนี้ก็ผมต้องบอกเลยว่ามาพร้อมกับรถมือเดียวนะครับ วิ่งไม่เยอะนะครับ วิ่งเพียง สองหมื่น นิดๆนะครับ และที่สำคัญนะครับ รถมาสภาพใสๆนะครับ เหมือนใหม่กว่านี้นะครับ ตามคอนเซ็ปต์ร้านเราต้องรถป้ายแดงนะครับ มาเรามาซูมดูรายละเอียดความสุดคุ้มของเจ้ารถ ซี บี หกห้าศูนย์ F LED คันนี้กันครับ คันนี้เป็นโฉมรถปี สองพันสิบเจ็ด แอล อี ดี แท้นะครับ ไม่ใช่แปลง แอล อี ดี แข้งทองนะครับ ของแต่งชิ้นแรกได้แก่นะครับกระจกไฟแฮนด์นะครับ ซ้ายขวา ชิวหน้า K ทู Factory นะครับ ยางหน้าเป็น Bridgestone battlax นะครับ เอส ยี่สิบเอ็ด ดอกแน่นดอกเต็มจานเบรกเต็มนะครับ มีกาดหม้อน้ำมาให้นะครับ ขอท่อใสๆครับ มี แคชบาร์ มาให้นะครับ ท่อเป็นท่อสูตรนะครับ ท่อผ่านะครับ เสียงนุ่มหูสบายขี่เข้าด่านนี่กำคลัตช์นี่เนียนไปได้เลย รับรองตำรวจไม่เรียกขี่สบายใจ หายห่วงครับ พร้อมใช้งานเหมาะขี่เที่ยวก็ได้ หรือใครจะไปแต่งเพิ่มนะครับ คันนี้มาพร้อมกับฟังก์ชันที่ครบครันและคุ้มค่านะครับ มาในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังก็มาพร้อมกับยาง Bridgestone battlax เอส ยี่สิบเอ็ด เช่นกันนะฮะ ดอกแน่นดอกเต็มนะครับ ครบครบพร้อมใช้งานนะครับ เรามาดูในส่วนของถังน้ำมันกันบ้างนะครับ ถังน้ำมันก็มีกันรอยมาให้แล้วหนึ่งชิ้น แต่ถังน้ำมันตรงนี้นะบริเวณนี้ถ้ามองเห็นนะครับ ใสมากนะครับ ใสเนี่ยผมเอามือวางนี่เหมือนกระจกเลยฮะอ๋อเงาฉ่ำวับนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบนะฮะ บ่งบอกว่ารถเนี่ยดูแลรักษาอย่างดีนะครับ ครับ เรามาซูมดูรายละเอียดนะครับ ให้ครบทั่วทั้งคันคลิปเดียวตัดสินใจได้นะครับ จะได้แบบว่าไม่ต้องเอ้ยจะมาดูดีไหมจะให้จัดส่งเลยไหมอะไรเงี้ยครับ เราเรารับประกันนะครับ รถในกรณีจัดส่งถึงหน้าบ้านทั่วประเทศไทยนะครับ ร้านเรามีเครดิตการันตีนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้ารถถึงหน้าบ้านแล้วรถมีปัญหานะครับ ไม่ตรงตามปกไม่ตรงตามรูปนะครับ เรา refund คืนเงินให้เต็มจำนวนนะครับ อยู่ที่หน้าบ้านท่านไม่ว่าในจังหวัดไหนของประเทศไทยนะครับ ผมยินดีจะส่งให้ท่านได้ถึงหน้าบ้านโดยทีมงานมืออาชีพนะครับ เรามาซูมดูรายละเอียดนะครับ ในส่วนของซีลโช้คนะครับ ไม่รั่วไม่ซึมนะครับ แกนโช้คนะครับ ใสๆเลยนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันไม่มีหยดไม่มีเยิ้มนะครับ ในส่วนของกระบอกโช้คนะครับ รอยหินดีดก็แทบไม่มีครับ บังโคลนหน้าใสๆนะครับ ไร้ริ้วรอย สีเงาสะท้อนอย่างกระจกเลยครับ มองเห็นสายไฟด้านบนนะครับ ในในส่วนของในส่วนของนะครับ ยางหน้า ยางหน้าตัวนี้นะครับเป็นยางของ Bridgestone Battlax นะครับยางดอกเส้นยังอยู่หมายความว่ายางใหม่มากนะครับยางใหม่มากจานเบรกเต็มนะครับรถคันนี้วิ่งมาไม่เยอะครับผมบอกเลย ใครอยากได้คันนี้นะครับจับจองให้ไวคอท่อใสๆนะครับต้องบอกว่าเจ้าของรถนะครับดูแลมาค่อนข้างดีนะครับในส่วนของเครื่องยนต์นะครับก็ไม่หยดไม่เยิ้มนะครับด้านนี้ไม่มีรอยล้มไม่มีรอยชนนะครับฝาเครื่องใสกลิ้งนะครับสีทองเดิมโรงงานนะครับ ในส่วนของโซ่สเตอร์นะครับโซ่ก็เต็มนะครับไม่มีข้อตายนะครับ ไม่มีข้อตายนะครับพร้อมใช้งานนี่ครับยางหลังจะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าเส้นเขียวเนี่ยคือเต็มแน่นเป๊ะนะครับ ตัวมาพร้อมกับของแต่งนะครับเป็นท้ายสั้นครับสามารถกางได้นะครับพับเก็บได้นะครับไฟเลี้ยวแต่งมีให้ครบนะครับคันนี้ใครถ้าชอบรถแบบ clean clean ใสๆนะครับผมแนะนำเลยต้องคันนี้นะครับที่สำคัญเป็นรถมือเดียวครับมาพร้อมกับกระจกปลายแฮนด์ทรง CRG นะครับของ Racing Power นะครับแบรนด์นี้ผมบอกเลยว่าใช้ได้จริงมองเห็นจริงนะครับมาดูในส่วนของเลขไมล์นะครับที่ผมแจ้งว่าวิ่งมาไม่เยอะนะครับรถปีสิบเจ็ดวิ่งมาเพียงนะครับ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยสี่สิบ กิโลเมตรนะครับสวยใสการันตีนะครับกุญแจสองดอก book service ครบสมบูรณ์นะครับ perfect พร้อมใช้ครับ แล้วก็มาดูในส่วนของเสียงเครื่องและ ระบบไฟกันครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับเดินเบานิ่งๆนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นการสตาร์ทครั้งแรกของวันนะฮะเดินเบานิ่งๆน้ำไม่ดันควันไม่ไหลพร้อมเดินทางกันแน่นอนครับที่สำคัญนะครับซื้อขายกับร้านเรานะครับเรามีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นแบรนด์จากประเทศอังกฤษนั่นก็คือดักแฮมนะครับเป็นน้ำมันสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ย้ำนะครับและที่สำคัญเราเปลี่ยนไส้กรองให้ด้วยนะครับท่านรับรถไปพร้อมใช้งานได้เลยครับมาเดี๋ยวฟังเสียงท่อสักนิดหนึ่งนะครับ เดินเบานุ่มๆนะครับเบิ้ลก็ดุดัน นะครับอัตราเร่งติดมือนะครับเดี๋ยวดูระบบไฟกันหน่อยครับ นี่ฮะ ไฟเลี้ยว เดี๋ยวเทปไฟเลี้ยวซ้ายขวานะซ้ายนะฮะ ขวานะครับ เบรกนะฮะ เบรกมือนะครับเบรกเท้านะครับ อ่าครับระบบไฟครบสมบูรณ์เดี๋ยวดูไฟสูงด้านหน้ากันบ้างนะฮะ ไฟสูงนะครับติดครบนะครับไฟพาร์ติดครบไฟหรี่ติดครบไฟเลี้ยวทั้งสองดวงติดครบนะฮะสภาพสมบูรณ์สวยๆใสๆแบบนี้นะครับแล้วเรายืนยันการันตีนะครับถูกและดีมีจริงนะครับมีที่ P Motorbike นะฮะและที่สำคัญนะครับราคาคันนี้ผมขออนุญาตเปิดราคาเพียง หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับย้ำนะครับเงินสดเพียง หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับออกรถผ่อนสบายๆแน่นอนครับ มาครับเรามาดู feeling นะครับอัตราการตอบสนองนะครับท่าในการขับขี่นะครับผมต้องบอกว่ารถตัวนี้นะครับขี่ได้ทุกรุ่นทุกวัยนะฮะและที่สำคัญนะครับมันใช้งานได้ทุกวัน จะเดินทางไกลก็สบายนะครับทำงานไกลกลับเนี่ยจากเดินทางไปกลับอาจจะวันหนึ่งวิ่งแปดสิบโล รู้สึกอุ้ยขี่ไกลจังเลยเหนื่อยจังเลยนะครับใช้รถแบบนี้ผมบอกเลยว่าอาจจะทำให้ แปดสิบ โลเหมือนวิ่งแค่ ยี่สิบถึงสามสิบ โลก็เป็นไปได้นะครับ เจอรถติดนะครับสรีระของเขาก็ค่อนข้างเพรียวนะครับ สามารถลันล้อได้สบายท่านั่งนะครับ ไม่ต้องก้มไม่เมื่อยไม่ปวดหลังนะฮะเบาะยาวๆนะครับ ซ้อนได้สบายนะครับไปเดี๋ยวดูอัตราการเร่งการตอบสนองกันนิดนึงครับ เร่งติดมือมากเลยครับ ศูนย์ตรงปล่อยมือได้ระบบเบรก เอ บี เอส ใช้ได้ครบถ้วนสมบูรณ์นะฮะ ใครพลาดคันนี้ผมเสียดายเลยครับ